สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ มื้อนี้มาดามแจ๋วกับพามาเบิ่งวิวงามๆเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ วิวงามๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะพาท่องเที่ยวเมือง เอ่อใกล้ๆบ้านที่มาดามแจ๋วอยู่เนาะชื่อว่า Nyon เนาะค่ะเนาะเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็อากาศดีแดดดีเนาะก็เลยพาเพื่อนๆมาเบิ่งหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะต้นไม้ก็บ่มีใบล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเนาะค่ะ ตามเบิ่งกันพี่น้องเนาะนี่ค่ะ วิวสวยๆเลยนะคะ ตามมาจ้า ตามมา วันนี้พามาเที่ยวเมือง Nyon นะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นอีกเมืองหนึ่งที่สวยๆนะคะ มีวิวเอ่อสวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ ชื่อ Nyon เป็นเมืองสวยๆของสวิตเซอร์แลนด์อีกเมืองหนึ่งเห็นต้นไม้ไหมคะเพื่อนๆคะ หน้านี้ไม่มีไม่มีเอ่ออะไรอะ ไม่มีใบเลยนะคะ แห้งเหี่ยวเลยนะคะ นี่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเอ่อ มื้อ หยุดอีกมื้อหนึ่งเนาะมาดามแจ๋วก็ออกมา พาเพื่อนๆมาดูนะคะ เป็นปราสาทเนาะเขาเรียกว่า Château de Nyon นะคะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ข้างหลังที่ลงไปนู้นก็เป็นทะเลสาบนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ ทะเลสาบเดี๋ยวเราจะไปเข้าข้างดูข้างในกันเนาะแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ต้นไหลเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีอีกวันหนึ่งนะคะ ยังหนาวมากๆอยู่เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มองลงไปข้างล่างนะคะ อันนี้ก็เป็นทะเลสาบ Lac Léman นะคะเพื่อนๆค่ะมาดามแจ๋วเคยพามาแล้วรอบหนึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นฝั่งตรงข้ามที่เห็นนะคะ เป็นภูเขาเนาะ ก็เป็นฝั่งฝรั่งเศสนะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะ ค่ะ นี่นะคะ วิวสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยพอคนเขาก็มานั่งกันตากแดดนะคะ ฝรั่ง ช่วงพักเที่ยงเนาะกินข้าวเนาะ น้ำแจ๋วก็ถ่ายให้ดูได้ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าคนที่นี่เขาไม่ชอบกัน เนาะ ถ่ายมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่คะภูเขาไกลๆที่มาดามแจ๋วจอดกล้องนี่ก็คือ อ่า วิวฝั่งเจนีวานะคะ สวยงามจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็เป็นปราสาทนะคะ ถ่ายรอบๆให้ดูเลยนะคะ อย่างเร็วๆต้นไม้ใหญ่ตอนนี้ก็ไม่มีใบนะคะ นี่ก็เป็นปราสาทที่เรา มา กันนะคะ เป็นปราสาท Nyon ค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดามแจ๋วกะบ่ได้มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็พาเลาะเมืองอ่าพาไปชมเมือง Nyon มาเนาะค่ะเนาะก็เป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆปะเอ่ออยู่ใกล้ๆเมืองเจนีวาเนาะค่ะเคยพามาเที่ยวหน้าร้อนแล้วเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งอ่า château หรือว่าปราสาทเนาะหน้าหนาวอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็บ่ได้มีหยังหลายมากมายเนาะออกจากโรงหมอมาก็บ่ทันได้กี่มื้อ แล้วก็พาเลาะเลยเนาะค่ะเนาะ อ้าวมื้อนี้ก็นี่ล่ะค่ะส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ฝากกด อ่าไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามแจ๋วตัวน้อยๆในเด้อพี่น้องเด้อมื้อหลังสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะมื้อนี้ก็มีโชเฟอร์ขับรถเนาะค่ะเนาะ ก็เลยง่ายสำหรับมาดามแจ๋วก็ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนำพร้อมเนาะเดี๋ยวส่องตาเด้อพี่น้องใส่แว่นตานี่จักหน่อยจังไดก็ฝากมาดามแจ๋วแน่เนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ